ถ้าตก balance คืออย่างเงี้ยจะรู้ว่า แล้วจับจังหวะเอา
อันนี้ถ้าปุ๊บลงไปนี่โดนนะ
อ่า อ่าเนี่ยกินอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวแล้ว อันนี้อันนี้ตอนนี้คือกำลังตั้งทุ่นนะฮะอ่าน้าเอ๋ฝึกการตั้งทุ่นให้ผมอยู่นะฮะการตั้ง balance ตั้งแบบไหนแต่ว่าพอตั้งได้เนี่ยปลากินทันทีเลยฮะ ไซส์ไม่เล็กนะ <laughs> ที่นี่ผมบอกแล้ว เดี๋ยวให้ดูไซส์เลยฮะ นี่ฮะคัน Spin Power นะครับคันสปิวของ V อ่า WEEBASS นะดูได้เลย กับปลาไซส์ไหน ไอ้ นี่ฮะขณะตั้งทุ่น balance อย่างนะเอ๋อ่า บอกเทคนิคไว้นะฮะกำลังตั้งดูไซส์ปลาเนี่ยกับ Spin Power ดูอ่ะกับ Formula มันไม่เล็ก ผมบอกแล้วว่าปลาที่นี่ big นะครับ big จริงๆโดนไปแล้วฮะตัวหนึ่ง อ่ะครับนานาฮะทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเทคนิควิธีนะครับที่อ่าใช้ตกสปิวทั่วไปเลยมันก็จะมีอยู่สองอ่าเทคนิคหลักๆมีอยู่มีอยู่สองเทคนิคนั่นเองก็คืออ่าไม้ตายกับ balance แต่วันนี้ผมจะพามารู้จักอ่าการตกแบบ balance นะครับซึ่ง วันนี้มี อ่าพูดง่ายๆว่า โปรโปรสำหรับงานสปิวอยู่นะฮะ วันนี้มาคุยกันสำหรับอ่าบอเอิงอินก็คือเจ้าของบ่อน้าเอ๋น้าเอ๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้นะนะฮะนี่คือน้าเอ๋นะครับน้าเอ๋อ่า ที่นี่บ่อเอิงอิน
เอิงอินครับ
เอิงแอนอินอยู่ใกล้ๆเองบางใหญ่นี่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับในซอยกันตนา
ถูกไหม อยู่ในซอยกาญจนานะครับไม่ไกลเลย
ครับ
สมมุติว่านานาที่อยากจะมาลองเนี่ยนะเอ๋สมมุตินะ อ่าเขาสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างนะเอ๋
อ่าดูในเพจก็ได้ครับที่นี่จะมีเพจ
เพจเป็น
บ่อตกชื่อเลยว่าบ่อตกปลาเอิงอิน
อ่ารบกวนนะเอ๋บอกบอกทางอ่า
อ่า
ลูกค้าได้เลยครับ
กดตามเพจเลยนะครับพิมพ์ว่าบ่อตกปลาเอิงอินใน Facebook ครับรายละเอียดจะมีบอก เกือบเกือบทุกอย่างนะครับแต่ถ้า ต้องการติดต่อก็คือเบอร์ในเพจนะครับง่ายๆ
อ๋อก็สามารถในในเพจใน Facebook เพจเพจ Facebook เนี่ยสามารถติดต่อได้เลยโทรได้เลย
ใช่ครับติดต่อได้เลยครับโทรได้เลยครับ
วันนี้ผมเข้ามาที่เนี่ยผมก็เลยเอาชุดของทางวีเกียรรุ่นของ
ครับ
Spin Power นะครับ Spin Power กับรอกตกสปิวอย่างอ่า Formula เนี่ยมาใช้นะครับเพราะว่ารอกตัวนี้ถูกดีไซน์ออกมาให้เหมาะกับงานสปิวในเรื่องของชุดขานะครับเวลาเราจับนะฮะมันจะได้คล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ ชุดอ่าฟันเฟืองก็จะเป็นชุดระบบทองเหลืองราคาไม่แรงนะฮะตัวนี้อยู่แค่ไม่เกินหกร้อยบาทต่อตัวนั่นเองแค่นั้นเองนะฮะส่วนคันจะเป็นรุ่นของ Spin Power นะครับตัวนี้แตกต่างจากคันตีเหยื่อปลอม แต่ใกล้เคียงกับคันตีเหยื่อปลอมยังไง คัน weight อยู่ที่ medium light หกสิบสอง นะครับแต่มีความยาวแตกต่างจากคันตีเหยื่อปลอมก็คือหกฟุตสาม หกฟุตเจ็ด เจ็ดฟุตสามและแปดฟุตสามนะครับมีห้าขนาดให้เลือกด้วยกันนะครับ เซนส์ของเขา rib ของเขาแล้วก็ตัว blank เนี่ยทำให้เบาหมดเลยฮะแต่คุณภาพความเหนียวอย่างเป็นเยี่ยมวันนี้ต้องดูกันนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นของ คันกัน Spin Power นะครับเป็นรอกมินิสองพันสิบหกนะครับตัวนี้นะฮะวันนี้ผมมาที่นี่ แล้วที่สำคัญ วันนี้ผมจะพาที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกคือพามารู้จักวิธีการตก balance
หน้าตกแบบอะไร
ถูกไหมนั่นเอง
ครับผม
วันนี้ต้องให้นะเออ่าบอกเทคนิคนาๆหน่อยละว่าการผูกแบบ balance ผูกยังไงที่ถูกต้องและการอ่านทุ่นอ่านยังไงที่ถูกต้อง
ครับผม
อ่าส่วนสายเอ็นนะครับนะวันผมผมเลือกใช้ก็ไอ้ตัวเนี้ย เอ็นไทโกนะครับตัวนี้จะมีวางจำหน่ายตามร้านค้าตัวแทนอยู่แล้วนะครับขนาดที่ผมเอามาก็คือสี่กับหกปอนด์นะครับที่ผมใช้ก็คือสี่ปอนด์ตัวนี้นะฮะ นะครับเอ็นไทโกของบริษัทวิเกียนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยก็นาเออธิบายได้เลยครับรบกวนนาเอละ
stopper กันครับ
line stopper นะฮะ
ครับ แนะนำให้ใช้ตัวลูกเล็กๆครับ
อ่าทีเอาละสิทีนี้นาเอผมเอามาแต่ลูกใหญ่ใช้ได้ไหมนาเอ
ถ้าไม่มีได้ครับได้ครับ
อ่าปกติแล้วนะนาเอบอกว่าอ่าเทคนิคการใช้ตกสปิวจริงๆเนี่ยอ่า line stopper เนี่ยจริงๆจะมีหลาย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 ขนาดให้เลือกนะครับอ่า
และขนาดครับเอาแต่เล็กสุดเลย
เผอิญว่าเมื่อเช้าผมลืมผมมาแวะ แวะใกล้ๆนะครับผมก็เลย หยิบมาซองหนึ่งเม็ดใหญ่นิดนึงแต่นาเอว่าพอใช้ได้นะครับแต่จริงๆอยากจะแนะนำให้เป็นเม็ดเล็ก
เม็ดเล็กครับ
เม็ดเล็กดีกว่านาเอก็เลยฮะ
stopper เม็ดแรกใส่เพื่ออ่า นี่นะครับใส่ไปเลยครับหนึ่งตัว อันนี้เราจะตั้งแบบจริงๆแล้วมันก็คือ balance กับไม้ตายคล้ายๆกัน
อะครับ
จะต่างกับการตั้งกับชิ่งหน้าแค่นั้นเองครับ
อ๋อการการตั้งทุ่นกับชิ่งหน้า
ใช่
ชิ่งหน้านี่อ่าเดี๋ยวผมขอนะเอบอกเป็น step step แล้วกันว่าอ่าชิ่งหน้าควรยาวเท่าไหร่สั้นเท่าไหร่หรือตั้งระยะเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
อ่าวันนี้เราจะเป็น balance นะครับ
ครับ
แนะนำก็คือหนึ่งคืบให้เกินไว้ก่อน balance นะครับ
หนึ่งคืบให้เกิน
ครับ
นี่นี่หมายถึงยังไงครับ
หน้าหน้าตัวเบ็ดครับ ระหว่างตัวเบ็ดกับชิ่งหน้าเนี่ย
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นไม้ตายครับจะสั้น
อ๋อไม่ตายให้ใช้สั้น
ใช่ balance เนี่ยคือให้ยาวไว้ก่อน
อันนี้คือข้อแตกต่างของการตกสปิวแบบ balance และไม้ตายแตกต่างกันตรงนี้
ไม้ตายครับแล้ววิธี วิธีการตั้งจะต่างกันอีก
อ๋อนั่นไงนั่นนั่นนะครับ
วิธีการตั้งจะต่างกันเนี่ยครับ
เนี่ยฮะต้องต้องศึกษา
ตอนนี้คือ step การผูกเนี่ย
นะฮะ
หลายๆหลายๆท่านอาจจะดูในหลายๆ หรือคนตกมาแล้วเนี่ย
ครับผม
จะรู้วิธีการผูกแล้ว
อ่าฮะ
ตอนนี้คือทำผูกตาม step เลยนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าเราผูกเสร็จแล้วจะเป็นจะรูปแบบไหนนะครับ
ได้ ก็เม็ดแรกนี่ก็คือ line stopper ถูกไหม นะเอ
line stopper ครับ line stopper แล้วก็
line stopper นะครับตามด้วย
ตัวตัวเสียบทุ่นครับ
ตัวเสียบทุ่นก็คือไส้ไก่ที่นานาเรียกเรียกเรียกกันนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ตัวขนาดนี้นะฮะนะฮะดูนะฮะ ไส้ไก่นะครับก็คือตัวเสียบทุ่นนะครับตัวนี้จะมีลูกหมุนอยู่ด้านหน้าด้วยนะเพื่ออ่าสาเหตุไรก็คือเอาไว้ในคล้องเอาสายลอดเข้าไปนะฮะ
ครับ อีกอย่างนะครับไอ้ตัวนี้จะมีสองแบบ ตัวนี้จะเป็นทองเหลืองลูกหมุน
ครับ
มันสามารถเลื่อนได้
อ่า
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่จะเป็นตัวยาง
ยางเปล่าๆที่สามารถ
ยางเปล่าๆ
ที่เราเอาร้อยไปเลย
ไอ้นั่นมันจะไม่ค่อยเลื่อน
อ๋อ
แต่มันจะมีเทคนิคการตกอีกแบบนึงอีก
ก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่
อันนี้เอาแบบนี้ก่อน
เอาแบบนี้ก่อนแบบนี้ก่อน
เพราะเพราะการตกสปิวจริงๆมีมีมีหลายแบบมาก
มันเป็นเทคนิคเทคนิคแต่ละคนนะครับ
ก็ อ่าครับต้องมันมีเทคนิคเยอะนะครับเป็นเสน่ห์ของสปิวเลยนะฮะเป็นพูดง่ายๆเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะครับคือการศึกษานะฮะอย่างผมผมจะมาศึกษาจากน้าเอ๋เพื่อฝากนานาทางบ้านนั่นเองนะฮะชุดอุปกรณ์ก็เอาคันมา test ให้ดูด้วยเลยนะครับรอกมา test ให้ดูด้วยเลยนะฮะวันนี้ติดตามดีๆนะฮะนะนะฮะสำหรับมือใหม่อย่าพลาดนะครับมือเก่าๆฝากด้วยครับ อ่าฮะตอนนี้ผมก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งทุ่นนะครับตั้งทุ่นอ่าวิธีตกการตกแบบ balance ที่น้าเอ๋บอกนะครับก็คืออ่ามีชุด อ่า ลูกหมุนก้านยาวแล้วก็มีตะกั่วแล้วก็มีตัวเบ็ดอ่าให้ห่างอยู่ประมาณคืบหนึ่งนะฮะเคยคืบไปนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ line stopper แล้วก็ตัวทุ่นนั่นเองนะครับการตั้ง balance หัวใจหลักของมันที่น้าเอ๋บอกก็คือว่า ตั้งให้ทุ่นเนี่ยเขาสามารถพยุงชุดอุปกรณ์ได้ นะครับ ถ้าพยุงชุดอุปกรณ์ได้เราก็เอาเหยื่อมาใส่นะครับเหยื่อเหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นขนมปังทั่วไปนะฮะมาปั้นที่ตัวเบ็ดเลยนะครับไม่ได้มาปั้นที่ลูกหมุนซึ่งหลายๆ ครั้งที่เราจะปั้นทั้งลูกหมุนและก็ตัวเบ็ด balance ตามที่น้าเอ๋บอกก็คือว่า ให้ปั้นที่ตัวเหยื่อเลยซึ่งว่าเวลาเราตีไปแล้วเนี่ย ตกไประยะ สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยไม่ไม่ควรเกินนะครับให้เราดูระยะความยาวสั้นของคันที่เราใช้ด้วยนะครับ เวลาเหยื่อตกลงไปเนี่ยเขาจะค่อยๆดึงทุ่นเนี่ย ให้ตั้งนะฮะตั้งแล้วก็ค่อยลงไปนะครับเหยื่อแตะพื้นนะครับจังหวะที่เหยื่อแตะพื้น ทุ่นเราจะหยุด นั่นคือ balance หัวใจของ balance นั่นเองนะครับ พอเราปั้นเสร็จแล้วเนี่ยอ่าสสมมุติว่าถ้าตีไปแล้วเนี่ย จังหวะที่เหยื่อเราดึงลงนะ ทุ่นลงนะฮะพอเหยื่อแตะพื้นปั๊บนะครับ พอเหยื่อแตะพื้น ตัวทุ่นเนี่ยก็จะอยู่ในระดับอ่าที่เราตั้งไว้ก็คือครึ่งหนึ่งของตัวทุ่นนั่นเองนะครับนั่นคือ การตกแบบ balance นะครับนานาลองดูฮะ เออนี่ฮะ จังหวะแล้วนะครับ ไงฮะ สุดยอด <laughs> การตก balance นะฮะ หนุกมาก ปลาที่นี่แรงดีนะครับอ้วนทุกตัวไอ้ยะอ่านี่แหละคันนะครับคันรอกสำหรับ ตกสปิวเลย ไอ้ยะอ่า ปื๊ด อ่ะ เนี่ยฮะการตก balance นะครับ ตกง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับเพียงแต่ว่าเราใส่ใจรายละเอียดนิดหนึ่งวันนี้นะเอให้ เทคนิคเรา เยอะเลยเยอะทีเดียวนะฮะ สนุกครับลองแวะเข้ามาที่บ่อเอิงอินดูนะครับ นะท็อปใช้แล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่ามันมันกระชับมือสองคือที่ที่โดนผิดคือจริงๆคือรู้สึกว่า มันนุ่มมาก
นุ่ม
นุ่มสามารถจะ control ปลาได้
คือคือตัวเขาเนี่ยสามารถสามารถส่งแรงผ่านได้
ใช่ คือความรู้สึกมันมัน sense มันถึงมือเลยอะครับ
อ๋อก็ทำ
วัดบ้าง sense ถึงมือเลยเราสามารถจะบังคับปลา
อ่า ฮะ
ไซส์โลไซส์สองโลเนี่ยผมว่าบังคับได้เลย
อ่าอันนี้อันนี้ผมขอขยายความนะท็อปนิดนึงครับอ่าคำว่านุ่มที่นาท็อปหมายถึงหมายถึงว่าคันสามารถส่งกำลังผ่านนะครับหมายถึงการแรงโค้งแรงดีดเขาได้นะครับอ่าเขา balance ในตัวเองซึ่งจะแตกต่างจากคำว่านุ่มที่เกี่ยวกับคันพวกไฟเบอร์อย่างพวกไฟเบอร์นั่นจะเป็นอ่าเขาจะไม่เรียกว่านุ่มถูกไหมเขาจะเรียกว่าคันนวบไปแล้วนะครับคือคันคันที่ไม่มีแรงดีด
ใช่เลย
อ่า
แต่อันนี้คือ
นี่ power lead
อันนี้มี power lead สูง
power lift สูง
นะครับแล้วก็นี่พูดตรงๆว่าเขาไม่พูดง่ายๆยังไม่เคยเจอคันที่ว่า
ไม่เคยเจอคัน
คันที่ดี
เล่นแต่คัน jigging light jigging
แอบกระซิบข้างๆผมนะเต้คันเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> ถูกใจนะท็อป
ชอบชอบโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่โดนผิดคิว
อ่า
ก็คือรู้สึกถึงว่าเราสามารถจะ control ปลาได้แต่อาจจะไม่ได้มากแต่สามารถจะเลี้ยงได้โดยไม่
อ่าครับ อืม
ไม่ไม่ไม่ล้าแห
อืมนี่เลยข้อหนึ่งที่ผมเชิญนาท็อปเข้ามาร่วมร่วมร่วมทริปเนี่ยครับไม่ได้ตั้งใจนะเพราะเพราะพอดีเห็นนาท็อปกำลังเล่นปลาสวายอยู่
ดีใจคือปกติใช้ของขอโทษที่ใช้ของ
อ่า อ่าครับ
วีเกียรติอยู่แล้วเราจะมาลอก
อ๋อครับ อ่า
ซีดี อาร์
อ่า
ไปซื้อในงานของที่ไบเทค
แวบๆเมื่อกี้เห็นใช้ตีสวายอยู่
ดีสวาย
อ่าผมเลยเชิญเข้ามาร่วมทริปซะเลย <laughs> ได้ลองคันรอกอ่าที่ผมมา test วันนี้ test ให้เห็นจริงๆ ทริปนี้ต้องลาน้าเอกก่อนนะครับและน้าท็อปด้วยขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบพระคุณคัรับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร บ
ครับ